ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจาก QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ จริงๆครับตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของงานระบบนะครับ งานระบบก็คือถังส้วมใบนี้นะครับ ก็เจออีกแล้วนะครับ ก็คือ ระดับน้ำมันเอ่อขึ้นนะครับ คือตอนแรก ที่มานะระดับน้ำก็คือ ยังสูงไม่มากนะครับ แต่พอเรา test น้ำไปแล้วก็ test พวกตะกอนอะไรต่างๆครับ ปรากฏว่าตัว ระดับน้ำในถังมันสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะท่วมระบบแผงกั้นนะครับท่วมระบบแผงกั้น กั้นตะกอน ในส่วนที่บำบัดกับส่วนไม่บำบัดนะครับทำให้ ตะกอนที่ test นะครับ ก็คือมันจะมีลักษณะคือรอยเกลื่อนนะครับ ผมเรียกว่าเป็นรอยเกลื่อนเกลื่อนทั่วบ่อแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวระดับน้ำมันสูงกว่าแผงกั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตะกอนหนักหรืออึที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็จะลอยตัวขึ้นมาพอลอยตัวขึ้นมาปุ๊บถังใบนี้ก็จะมันก็จะในส่วนที่แยกบำบัดกับไม่บำบัดเนี่ยมันก็จะรวมกันเรียบร้อยนะครับเหมือนลักษณะที่เห็นนะเป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนี้ครับคือตะกอนที่เรา test นะครับมันจะลอยมาปะปนอยู่ภายในถังนะครับ ซึ่ง ถังใบนี้ที่ผมลองดูจากตัวแนวบ่อพักต่างๆนะครับมันจะมีเป็นได้2กรณีก็คือ1นะครับก็คือปากทางออกนะครับของตัว ถังส้วมนะครับก็คือมันสูงนะครับพอดูจากแนวบ่อพักแล้วมันก็อาจจะใกล้เคียง อาจจะเหลื่อมๆกันนะครับมันก็เลยเดี๋ยวต้องให้ช่างเขาลองเช็คดูแต่ว่า ถ้าก็คือปากทางออกสูงนะครับ1ก็คือ2ก็คือ ระหว่างตัวถังกับตัวท่อระบายเนี่ยที่ออกไปตรงบ่อพักเนี่ย ท่อมันอาจ จะตันหรือมันอาจจะหลุดหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะครับนะครับแต่ว่าที่เรา test เบื้องต้นตอนนี้คือระดับน้ำเนี่ยมันไม่สามารถ ระบายน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วออกได้นะครับมันก็เลยจะเป็นในลักษณะเคสนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้ก็มันจะวางอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับซึ่ง ก็จะดีนะครับในการ test ซะก่อนนะเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาทีหลังเนี่ยมันเหลือ gap อยู่ไม่มากครับในการถึงพื้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอ่อขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยนั่นหมายความว่า หนึ่งนะครับลูกค้าที่ใช้เนี่ยก็จะใช้งานเนี่ยได้แป๊บเดียว น้ำมันถังชักโครกห้องล่างก็จะมีปัญหามันจะกดไม่ค่อยลงนะครับแล้วก็ส่วนเก็บกากมันก็จะเก็บได้น้อยนะครับแล้วถ้าเกิดก็มีการต่อเติมไปนะครับก็มีปัญหาทีหลังแน่นอนนะครับต้องได้รื้อถังใบนี้นะครับได้รื้อต่อเติมเนี่ยงานก็จะยุ่งยากพันไปหลายเรื่องเลยนะครับ ก็เคสนี้ก็เดี๋ยวผมแจ้งทางพี่ช่างให้เขามาตรวจสอบดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้ารอบที่2เราก็จะมา test ให้ลูกค้าใหม่นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ QCM PRO ตรวจรับบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ